สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาดูวิธีการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะครับ บนแอปพลิเคชัน LINE อีกหนึ่งวิธีนะครับ นั่นคือ การป้องกันนะครับ ไม่รับข้อความจากผู้ที่ไม่ได้เป็นเพื่อน LINE กับเรานะครับ วิธีการครับเรามาที่หน้าหลักหรือหน้า Home นะครับ แล้วไปที่การตั้งค่าที่เป็นรูปฟันเฟืองมุมบนขวามือนะครับ จากนั้นนะครับเราไปที่ความเป็นส่วนตัว นี่นะครับ กดเข้าไป จะเห็นครับมีช่อง checkbox นะครับ ปฏิเสธการรับข้อความนะครับ แล้วก็ติ๊กเข้าไป ส่วนนี้ครับเมื่อเปิดการทำงานแล้วเนี่ยจะเป็นการปฏิเสธการรับข้อความจากคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าหากว่าเรายังไม่ได้ตอบรับการเป็นเพื่อนจากการที่เขา add เข้ามาเนี่ยนะครับ คือเขาอาจจะทักเข้ามาได้นะครับ แต่เราจะไม่เห็นนะครับ ซึ่งก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีคือการป้องกันได้นะฮะส่วนข้อเสียคือเราอาจจะไม่เห็นนะครับ สมมุติว่าเราแบบให้เขา add LINE มาทักมา แล้วก็ลืมไปว่าเราเปิดตรงนี้ไว้นะครับทำให้ ไม่เห็นข้อความนั้นก็ได้นะครับ ก็ พิจารณาในการใช้งาน นำไปปรับใช้กันได้นะครับ ก็ถ้าหากว่า ไม่อยากเปิดตรงนี้ไว้นะครับ อยากจะ รับเมื่อ add มาเลยก็สามารถส่งข้อความให้เราเห็นได้ก็กดออกตรงนี้นะครับ ให้เป็นช่องว่างไว้ แต่หากอยากจะเปิดป้องกันเอาไว้นะครับ กันผู้อื่นส่งข้อความเข้ามาก็เปิดตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็เวลามีคน add เพื่อนมาเนี่ย ถ้าเราชัวร์แล้วเราก็ ไปดูในแท็บเพื่อนได้นะครับ เพื่อการตอบรับนะครับ แล้วก็จะได้เห็นข้อความที่เขาทักมานะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งการตั้งค่านะครับ ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย บนแอปพลิเคชัน LINE นะครับพบกันใหม่ใน episode ต่อไปครับผม สวัสดีครับ